ห่างจากพื้นดิน นับไม่ถูกประมาณ คืบหนึ่งอะประมาณสิบเซน นี่ห่างพื้นดินประมาณหนึ่งฟุต ต้องมีไม้ค้ำยันนะครับโอ้โห เยอะแยะไปหมด สวัสดีครับผมชาญวิทย์คนบ้านป่าวันนี้มาเยี่ยมบ้านพี่สาว มาชม ลำไยในบ้าน ไม่ใช่สวนนะครับอยู่ในบ้านสวนก็อีกที่หนึ่ง โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันก็เยอะแยะไปหมด มุมนี้ดิโอ้โหมีมีเล้าไก่มี อ่ามีไก่ด้วย ผมก็จะเลียนแบบพวกนี้นะครับ จำลองมาไว้ที่สวนผมสวนเล็กๆลำไยพวกนี้ก็ประมาณ อายุประมาณสิบปี ให้ผลผลิตเยอะ นะก็มี ผักบุ้งไม่ต้องไปหาที่ไหนนะครับแถวนี้แหละครับเยอะแยะ นี่ลำไย มะม่วงโอ้โห อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ยเบลอเลยนะ มะม่วงอะไรไม่รู้ มะนาว มะนาวก็โอ้โห ลูกเบลอ เต็มต้นเลย เดี๋ยวเขามาตอนเอา <laughs> เราเราตัดตอนเต็มยอดเอา มะนาว เยอะแยะไปหมดเลยไก่ฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่เล็กๆนะครับนี่ผึ้งเลี้ยงผึ้งไว้ด้วย ผึ้งธรรมชาติ ฟาร์มไก่นี่มีไก่ไหมดูดิ โอ้โหมีเยอะแยะอยู่นิดนิดหน่อยไม่เยอะประมาณสิบกว่าตัวแต่ลูกเล็กเอายี่สิบสามสิบตัว นะครับเมื่อก่อนมีเป็นร้อยนะครับตอนนี้ไม่รู้เป็นไง โอ้โห โอ้โห มันเยอะจริงๆ นะ พอมันเยอะๆแบบนี้มันก็ต้องมีไม้ค้ำยันแบบนี้นะครับเนี่ยไม่มีไม่ได้เลยหัก กิ่งหัก ก็จบเลย เนี่ยไม่มีไม้ค้ำยันแบบนี้นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ